เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็วันศุกร์ที่ 30 ตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้ว วันศุกร์พี่น้อง นี่หนูหลิง อันนั้นอีปุย นี่หนูดี บูมว่าสิไปขุดหน่อไม้ค่ะนะ ไปเบิ่งก่อน เป็นตามีบ่ น้ำเห็นไว้มื้อวานนี่ บ่ได้เอาเสียมมา มื้อนี้เอาเสียมมาอยู่ หมาหลายครับพี่น้องเอ้ย กัดกันกระพอง ไป ไป เออ พอหยอดกรดหดแต่แล้ว เซาเมื่อยอยู่ว่าหั่น เขาสิเอาหน่อไม้อิหยังก็ไปขาย เพิ่นเอาไปขายสด เขาเทียบบ่ได้หลายก็สิเอาไปกินแจกพี่แจกน้อง พี่น้อง หมาหลาย <laughs> ไป สามตัวนี้ผู้ได้ย้อนกว่าหมู่ก็อีหนูหลิงแหละ ที่ได้ย้อนกว่าหมู่ เฮาหยอดกรดก็ไปนำ บูมไปกรีดยางก็ไปนำพี่น้อง ไป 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 เบิ่งกันนะ มีบ่หน่อไม้ก็ได้ ไปตีนภูคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง หมาก็หลายคัก ว่าใส่ก็แห่นั่นกัดกันกระพอง มันพากันกัดอีปุยนี่แหละ แต่ข่อยสิเอาพามันขึ้นรถได้บ่ อีปุยก็ได้ พวกจั่วก็บ่ฮับมัน เขาเอารถกระบะมาส่งมื้อคืนนี่ ใส่ถั่วผูกคอมาคือ มันก็จังไรหากัดนั่นกัดนี่ อีปุยก็ได้ เออ ลำพังหมาก็หลาย อีปุยมาอีกสามตัว แตกสั่วสั่วอยู่ เขาว่ามื้ออื่นยังค่อยไปคืน เอามื้อนี้ยังค่อยไปคืนเขาพะนะ ใส่ก็โพดแต่หมาพี่น้องเอ้ย ใส่ก็ได้ แล้วทางเขาใส่สัว โอ้ย เมื่อยล้าขาแล้วยางก็เมื่อยบ่แฮงแล้ว โอ้ย ไปเมื่อยข่อยเศร้า โอ้ย ไปไป เข้ากันไปสู หมากับพ่อหมา โอ้ย ข่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย ข่อยหยอดกรดมาหัวแต่เช้าเดี๋ยวนั่ง ต้องเมื่อยพ่อหาที่บูมมาไปขุดหน่อไม้พะนะ โอ้ย ข่อยสิลม โอ้ย ขาเบิดแฮงเลย อยากมาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งก็ได้ โอ้ย เนาะ หนูหลิงเนาะ หนูหญิงเนาะ หนูหญิง อีนี่ละได้ย้อนกว่าหมู่พี่น้องนี่ เอาบูมเล่นกรีดยางเช้าตี 3 มันก็อยู่นำเขาจะว่าตี 3 บวม โอ้ย ไอ้คือเมื่อยคักแท้ เมื่อยคักมื้อเนี่ย แล่นหยอดกรดมาหั่น โอ้ย เมื่อย โอ้ย หังต่อไว้เบิ่งพี่น้องหลายมื้อแล้ว น้าบ่ได้ไป ทั้งมื้อก็ฟ้าวเนาะ กลับจากบ่ายโมงสิก็ฟ้าวไปชาร์จแบต แล้วสิได้ไปฮับหลานหั่นเด้ ฮะ อิหยัง <laughs> เดี๋ยวฝ้าไปหับหลานพี่น้องบางทีอัน เล่นเกมหลายโทรศัพท์กับแบตเบิดกับบ่ได้ถ่ายสู้พี่สู้น้องเบิ่งเนาะ กลับบ้านไปแบตกับเบิดจังซี่แม่ไปหน้าก็ได้ ก็เลยบ่ได้ถ่าย เพราะพี่น้องข่อยเมื่อย ดอกหยังวะนี่ดอกน้อยๆ เฮ้อ มีบ่ หมาแตกสวดสวด มื้อเช้าสิพากันแล่นไปตีหมาพ่อใหญ่เลยซุมนี่ พ่อใหญ่ย่างพาสวนมาน่ะ กูหยอดกดอยู่หั่นแหล้ว สามตัวมันนั่นแหล้ว มันจะดีแหละพาหมูเฮาอ่ะ ถ้าเกิดมันมาบักหูหนวกก็บักเฒ่านั่นแหละก็ผู้บ่าวหนูดีนี่แหละ มันย่างไปอีกสวนหนึ่งย่างลัดไปข้างหลังนั่นแหละ ไปฟังพุ่นละฟังสวนแม่ใหญ่พุ่นละของเราเคยย่างพุ่นละ น้องไม้หยังก่อบวม น้องไม้สั่ง โอ้ นี่แหละพ่อใหญ่แหล่ขึ้นมาพ่อใหญ่แหล่มาหาหยังก่อบูมือนั่น หาเห็ดมื้อนั่นหลงป่าพุ่นไปบ้านท่าสาเลยขึ้นบ้านนี่แหละ เก็บไว้นี่ไปสอดพุ่นน่ะ โทรศัพท์ก็บ่ได้เอาไปไปยืมโทรศัพท์เพิ่นโทร เอาบูมก็ไปหับ ไปสอดอีกบ้านหนึ่งพุ่นน่ะ <laughs> ไปเมื่อย นี่แตกให้หน่อยอากาศร้อนร้อน หน้ายางเขาในท่าพี่น้องยางก็ออกน้อยหน่อย ซื้อมาแล้วล่ะยาท่าหน้ายางนะ แต่ยานฝนตกห้ำ ไปท่ายามใดฝนห้ำยามนั้นจะเป็นแม่มันหยัง บ้านเขาคือกัน โอ้ย คลิปนี้ก็สิยาวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิ5 นาทีแล้วนี่ เขาบ่เคยขุดกันหรอกบุญวันน้องใหม่ช่างมานะจักอยู่ไส
พักตะมือกู
แล้วสุนั้นไปเลาะป่าละสองอีนั่น
นี่คือไหนมัน
เอออันนี้ก็อีปุยมันหาอย่างบุนี่ ปุยตาเข หากัดผาคุ้มรถเขา เขามาส่งเมื่อคืนนี่บางที2 ทุ่มนี่เขาขี่มาใส่เอ็น <laughs> ขี่รถกระบะนำมา ท่านก็กัดอันนั้นกัดเกือบเขาก็เกือบหอยข้อให้2-3 มือ เฮ้ยพี่น้องต้นนั่นแหละอันมันมีอันผึ่งหลวงแต่ไม่รู้ห่างแล้วมั้ง ต้นนั่นแหละคอยท้ายได้กี่ นี่ปุ๋ย สองตัวนั้นเจ้าข้าไปทางไหนบุโอ้คุณพี่น้องทั้งหัวบูมคุณ อีเหลี่ยสองตัวนั่น ได้ไป โอ้ยยุ่งกับหลายพี่น้องเอ้ย
เสียงทับง่าย
ไปจะได้เจ้าหัวไปแต่พ่อได้ขายบ่พ่อได้ขายก็ไปกิน โอ้ย 6 นาทีแล้วพี่น้อง คันได้หน่อไม้ <laughs> เดี๋ยวให้ได้อัน นอนก่อน เขายังสิถ่ายอีกนึงพี่น้อง คลิปสิยาวคักโพด
กล้องหันกล้อง
บูมกำลังขุดอยู่นั่นพี่น้องนั่น กล้องก็บ่โฟกัสให้เด้ เป็นอีหยังกล้องก็ได้ หั่นละ หน่อมันก็ได้ โอ้ย ยุงกัดมือข่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขุดออกมาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเอาคลิปจะซ้ำนี่ก่อน 6 นาทีกว่าแล้ว พี่น้องเอ้ย เอาหนึ่ง หน่อว่าหันสับขาดแต่ต้นแรก ได้สองหน่อแล้วพี่น้องเอ้ย
มีปะ
หน่อนั่นมันสับขาดนี่อยู่ในถุง เอาถุงมาบักใหญ่ปานนี้ได้หลายปานนั้นเด้ ข่อยเอาถุงมาบักใหญ่เลยนั่น มันสับขาดนี่ นี่ได้ละสองหน่อ หมาก็จะมันเที่ยวเล่นคัก ยุงก็หลายพี่น้อง กึ่มๆ ก็จั่งฝนสิตกอยู่ละ ฮ้อนๆ เอาคัก
แต่เกิดไม่ยังสู
ยุงหลาย กัดมือกัดหยังอยู่นี่
ไม่มีงาใครมันจะแตกเกิน อะไรมองนี่นะ
โอ้ย ยุงหลายพี่น้อง อายุสามอันเนี่ย ได้แล้วสองอัน เดี๋ยวให้บูมหาอีกก่อน
บอกว่า
สิได้พอ 10 หน่อซ้ำบุ เขาแต่ได้สี่ห้าหน่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง หมากับมวนพ่อหมาเบิ่ง อันนี้อีหนูลิง อันนี้อีปุ๋ย พูนอีหนูดีนอนอยู่ดำๆ เนี่ย เนี่ยอย่าไปหาเคลียร์เล่นหน่อไม้เด้อน่ะ หนูลิง กินบ่ได้ดอกมึงอ่ะ บูมกำลังขุดอยู่ทางพุ่นจ้ะพี่น้อง ยุงก็หลายหลาย ไปขุดอยากกันสามก้อนนี่ โอ้ย ยุงกัดมือข่อย นี่ก้อนนี้กับก้อนนี้ก็สิไปบ้าน ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง ข่อยค้านลุกไป บูมขุดอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ หม่องหมาอยู่นะ เหมือนอีปุ๋ยอยู่ในกลางกอพุ่น เอาอีหนูลิง โอ้ย อีหนูลิง <laughs> เขาขุดหน่อไม้ มึงไปนอนเล่นซะแล้วหั่น ว่าบูมขุดไปมึงนอนเกาะ ยุงหลายหายพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนที่สิได้หลายปานใด ให้บูมขุดก่อนจ้ะ เบิ่ง พี่น้อง ยุงตอมอีหนูลิงเต็มอยู่ <laughs> ยุงตอมเต็มหน้าอยู่ เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย ยุงก็หลายค่ะ ข่อยซังหลาย เรื่องนั่งปุ่นก่อน บูมกำลังขุดอยู่ โอ้ย ยุงกัด ภาพตันนิดหน่อย ตียุงกับพองกัน ไปเมื่อยเขาเยอะกว่ามา เขาว่าอยากย่างให้ดอก อยากพักผ่อน อยากขุดหน่อไม้ โอ้ย หนูหลิง แล้วก็หมาไผ่ดอกนี่ แต่มันซื้ออย่างดอกหนูหลิงหัวแดงเลย ยุงตอมเต็มหนามอยู่หนูหลิง น้ำดีดีดอกครับไปอย่างนี่น้ำดีขนาดมันเนี่ย คนเหียนเหียนได้แล้วยุงกัดหนาเนี่ยอย่าง โอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่สิ้นเดือนแล้วตัวมัน พาไปเก็บหน่อไม้โอ้ยเขาก็สิล่มเพราะข่อย ทั้งทายทั้งถือถุง เพราะถ้าเขาถูใส่มันสิไปนอนมังหันวะหนูลิง <laughs> อีหนูลิงเอ้ย เบิ่งยุง ยุงกัดหัวมันเบิ่ง แต่ก็มาแต่ใส่ดอกมาอยู่กับเขา โอ้ย โอ้ย โอ้ยเริ่มหนักแล้ว ทั้งใจอีปุ๋ยไปบ้านน้ำเบิ่ง ยุงต่อมีหนูดีเออโอ้ยสิล่ม ไปไหนปุ๋ย หมาก็เลาะพ่อหมาเนาะ มันมาหากินหมาก็มาหาเหล่นแล้วไปไหนปุ๋ย หนูหลิงนอนอีกแล้วหนูหลิงเมื่อย โอ้ยยุ่งหลายครับ ขาข่อยเอาห้อนเลย เออเออเออโอ้ย <laughs> อีหนูหลิง ยุงตอมเต็มหัวมันอยู่ พี่น้องตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้วจ้ะนี่อีปุย เอาคุ้มมันขี่รถไว้ถ่ายหมูเจ้าเบิ่งบ่ได้ถ่าย <laughs> ตัวอ่อนเอเล่อยู่พี่น้องคือสิมาฮอดบ้านนั่นว่าปุยเห็นว่า <laughs> ตัวอ่อนเบิดนี่จ้ะน้องใหม่เอามากินเจ้าของนี่แหละ โอ้ยหัวตะล่างแล้วพี่น้องบ่ได้หลายดอก ไปซ้ำนี่แหละน้องใหม่ก็ได้โอ้ย โอ้ย โอ้ย น้าปุย นี่ ไปซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องน้องใหม่ มากินเจ้าของกับล่างแล้ว อันคันสิขุดเอาหลายมันก็ได้หลายกว่านี้เยอะจ้ะแต่ว่ายุ่งหลายหลาย ข่อยห้อนข่อยเอาก็เลยมาก่อนวงเลยเอาซ้ำนี่เอาไปกินเจ้าของซื้อพี่น้อง เอาไว้สร้างตะกี้บุงก็พอขุดอันนี้แหละพี่น้องขาย แต่มาขุดมาแล้วมาแกะแล้วก็มาต้ม ต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสเอาไปขาย ถ้าได้ปลาเราดีจากล่างก็ซื้อเลยดากดำๆเนี่ย ขุดกับอีปุ๋ยเนี่ย ตัวสิมาฮอดบ้านบ่าย 2 พี่น้องเอ้ย ยากไง คุ้มเอาอีปุ๋ยขึ้นรถอยู่ ขี่รถก็ขี่บ่เป็น ปานนี้แข็งอะที่แรก น้องมันนอนเมบเอาโตอ่อนเบิด รถก็บ่ยาเอานะ พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ล่ะจ้ะหน่อไม้ ตายสิเบิ่งอันนี้ก็จักหน้อยเขาก็ปั่นผาแล้วเนาะ เขาสิไปฮับน้องพีทแล้ว นอนเอเลียดอยู่นี่แหละอีปุ๋ย <laughs> เบิ่งดังมันดำไปขุดเนี่ย โอ้ ตายแล้ว <laughs> อีปุ๋ยตายแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะจ้า ขอขอบคุณยอดซับผู้ติดตาม 628 คนนะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าพี่น้อง